เห็นอาหารของเชฟจารึกมันงงไปหมดเลยมันไม่มีตัวเชื่อมไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยเชฟจารึกบอกว่าไปก๊อปคนนู้นมาอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ควรทำ
เชฟจารึกนะครับเอาของที่เรามีอยู่ที่สมองเราอ่ะอัดเข้าไปที่จานให้เราชิมหมดเลย กินเข้าไปเหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนจับชายครับ
มันมีแต่ความสับสนมันมีแต่ความไม่มั่นใจสิ่งที่เสิร์ฟมา3จานแตกแยกไม่มีอะไรเป็นตัวเชื่อมโยง และแต่ละอย่างเองก็ไม่อร่อยด้วย
เชฟเชษครับ
ครับ
ร้านของเชฟเชษที่เชฟเชษ present มาเนี่ยผมฟังแล้วยังงงอยู่แล้วก็ยังงงมากๆด้วย รวมไปถึงกับอาหารของเชฟเชษด้วยรสชาติไม่ได้อร่อยมันเย็นๆชืดๆเราไม่ได้ enjoy กับมัน 2ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เส้นคุณแค่ต้มน้ำซุปน้ำซอสทุกสิ่งทุกอย่างที่เชฟเชษทำมันแทบจะเป็นของสำเร็จรูปเกือบทั้งหมด ผมถามว่าเชฟเชษใช้ฝีมือตรงไหนในการทำ
อธิบายได้ไหมครับ
เอาสั้นๆ
ผมพยายามหาแป้งโซบะมันไม่มีผมพยายามจะทำเส้นเองตรงนั้นแต่ว่ามันไม่มีวัตถุดิบจริงๆแล้วก็ผมก็เลยต้องใช้ตอนนั้น
ไม่ใช่ข้ออ้าง เราต้องการหา Top Chef คุณต้องแก้ไขสถานการณ์ให้ได้
โซบะของเชฟเช่นะครับอย่าตั้งชื่อโอเมกาเสะเลยครับเสียชื่อครับผมไปตลาดนัดซื้ออร่อยกว่าครับ อย่าพูดถึง300 บาทเลยของที่อยู่นำเสนอให้ผมกินนะฮะ70 บาทผมยังไม่ซื้อเลย
ผมว่าเชฟเชษน่าจะต้องกลับไปศึกษาและทำการบ้านกับการทำคอนเซปต์ตั้งราคาตั้งแต่300 บาทถึง 10,000 บาท คุณรู้ไหมว่าขายอาหาร300 กับ 10,000 เนี่ย range มันห่างกันขนาดนี้คุณจะขายอะไร
ครับคือ300 บาทก็คือว่าสำหรับคนไม่มีเงินถึง 1,000 ก็สามารถทานได้ทุกคนสามารถทานได้โอมากาเสะ
คอนเซปต์ที่เสนอมาเนี่ยมันสับสนถ้าเชฟอยากเปิดร้านโซบะชุดละ100 200 300พวกผมยังจะรู้สึกดีมากกว่าเหมือนพวกผมเป็นเด็กไม่มีความรู้บอกว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งมาทำเส้นสดจะขาย10,000เอ้ยพวกเราต้องโอเคด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมบอกว่าผมขาย10,000ขึ้นอยู่กับแขกบอกว่าอยากกินราคานี้
ก็คุณบอกว่า 300ถึง10,000ไง พูดเท่านี้ ทำออกมาเท่านี้ คุณเหมือนพูดจาไร้สาระครับ
ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอย่างนั้น ผม present ไม่เก่งครับ
present ไม่เก่งไม่เป็นไรหรอกคุณไม่ได้มาแข่งพูด
ครับ
ขอให้ทำให้อร่อยเหอะคุณมาแข่งทำอาหาร
ครับ
เชฟกอล์ฟนะครับผม กับคอนเซปต์ติ่มซำนะครับผมก็ไม่รู้ว่า อะไรดลใจทำให้เชฟทำออกมาได้แย่ขนาดนี้ พวกเราค่อนข้างจะชื่นชมรสมือของเชฟกอล์ฟ แต่พอให้ทำอาหารในความฝันของตัวเองผมไม่รู้มันเป็นฝันร้ายอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า คนเราต้องมีความฝันใช่แต่เราต้องดูความถนัดของตัวเองด้วย ประสบการณ์ที่เรามีที่เราสั่งสมมามากมายเนี่ยกลับไม่เอามาใช้ใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมีขนมจีบอยู่4ชิ้นรสชาติธรรมดาแป้งและไส้ ดิบ
แพมเห็นแววของเชฟกอล์ฟ แต่ดันไม่มาใช้ในร้านในฝันเลยเป็น food truck ตั้งโต๊ะทานนอกจากรสชาติอาหารแล้วความสุขแล้วเนี่ยวิธีเสิร์ฟ ไม่เหมาะสมเลย แพมแอบมองเชฟกอล์ฟอยู่ว่าเชฟกอล์ฟต้องไปได้ไกลแน่ๆ อาหารไทยเชฟกอล์ฟทำรสชาติได้ดีมากแต่กลับไม่เอามาใช้วันนี้ตีโจทย์แตก อ่านเกมออก แต่วันนี้กลับกลายเป็นคนละคนเลยเสียดายมากค่ะ
เชฟคือไม่โทษใครเลยเสียใจแหละแต่เราก็ต้อง move on ให้ได้
Heliconia H Group.